นี่ครับผมนี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนอยู่ไหมครับดูครับนี่ครับมันดูครับ
คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคายไม่เหมาะสมกับผู้ที่เสพกัญชาและยาเสพติดเยาวชนเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรชวนพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอามาดูด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเข้าใจนะวัยรุ่นไป
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพวกผมเช่นเคยครับผมซาโจ้โอโบโจ้ครับผมสำหรับวันนี้ก็จะเซอร์ไพรส์ทีมงานนะครับมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทีมงานก็เหนื่อยกันมาหลายคลิปแล้วนะครับผมไม่ได้เซอร์ไพรส์กันสักทีเดี๋ยววันนี้มีอาหารมาเซอร์ไพรส์ครับผมแบบจัดหนักจัดเต็มนี่เลยครับนี่เลย ดูสิครับแบบล็อบสเตอร์ครับปูอลาสก้าครับปูม้าตัวใหญ่มีเยอะแยะมากมายครับผมกุ้งสดตัวใหญ่เลย เนี่ย อันนี้เราแช่แล้วนะครับแช่น้ำเกลือแล้วเราจะไปล้างแล้วก็เอาไปย่างส่วนพวกล็อบสเตอร์นะครับอันนี้เอาไปนึ่งแล้วกันเดี๋ยวไปนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะนึ่งรอทีมงานยังไม่มีใครมานะครับตอนนี้ผมมารอเลยวันนี้นี่ครับตอนมามันก็ตัวเป็นๆอยู่ครับแต่ตอนนี้มันตายแล้วปูอลาสก้าครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปประกอบอาหารก่อนนะครับผมไปทำก่อนเดี๋ยวทำเมนูออกมาแบบอร่อยๆแล้วมารอทีมงานมากันนะครับเดี๋ยวโทรเรียกทีมงานมา
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The
2 hours later.
โอเคครับผมตอนนี้ก็กับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ก็รอพี่วุฒิกับช่างบิ๊กมานะครับ
Later.
โอเคครับตอนนี้พี่วุฒิกับช่างบิ๊กก็เข้ามาแล้วนะครับขี่รถมาพอดี
เงี้ยหลบหน่อยหลบหน่อย
อะไร ทำกับข้าวรอนี่แหละ
มีอะไรกินไหมเนี่ยวันนี้
ยังไง ยังไงกันเลย
สวัสดีครับ
เอาสวัสดีกล้องก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับผม
กราบสวัสดีครับวุฒิเกียร์เซเว่นครับผม
สวัสดีครับวุฒิเกียร์เซเว่นครับผมไม่ใช่ผมมิกสักลายครับผม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เตรียมกับข้าวไว้ให้เยอะแยะมากมายเลยวันนี้
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้อะไรเนี่ย
กินได้ นี่เป็น
ปูม้า
ปูม้าจาก
ที่ไหนแปซิฟิก
ไม่
น้องโคตร
นี่นะขอนแก่นเนี่ยเหรอ
ใช่ เอามาวางนี่พี่
อันนี้นะมาจากบึงแก่นนครไหมเนี่ย
อันนี้ ใช่แบบไปมุดน้ำมา
ใช่ไหมอันนี้ก็
อันนี้มันกุ้งคลองหลังบ้าน
โอ้นี่กล้องหลังบ้าน
ใช่กุ้งคลองหลังบ้าน
อันนี้หอยนางรมจากไหน
หอยนางรมจากนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์เลยเหรอ
ใช่
แล้วมาอยู่นี่ได้ไง
มันข้ามน้ำข้ามทะเลมา
ไม่ใช่มันต้องมาอยู่นี่ได้ไง
ตอนแรกมันเป็นตัวใช่ไหม
อ่า
พาเล่าพาเล่า
มันเป็นตัว
อ่า
มันก็ตอนแรกอยู่นิวซีแลนด์อยู่ภาคอยู่นิวซีแลนด์เหนือมันก็
อ่า
ใช่ไหม
แต่มามันมาเจออากาศหนาว
อ๋อยังไม่ถึงใต้
กระหนาว
แต่มันก็เลยหยุดพัก3 เดือน
หยุดเดิน
หยุดเดิน
โอเค
หยุด3 เดือนน้ำแข็ง
อ้าวทำไมมันไม่ขี่เครื่องบินเลยจะได้ไปไวๆไง
คือหอย
มันไม่มีตั๋วเครื่องบิน
อ๋อ ไม่บอกเนี่ย
ยังไม่จบนะเนี่ยพอมันถึงแบบภูเขาน้ำแข็งละลายแล้วที่นี่เป็นอากาศเย็นไงมันเย็นน้ำเย็นมาที่นี่ก็เลยหนีน้ำเย็นมาเกาะเรือเกาะฝาข้างเรือผ่านทะเลจีนใต้มา
เออ เรืออะไรตอนนั้นมันเรือดำน้ำปะ
ไม่เรือหางยาว
แล้วมันลงไอ้นี่ใช่ไหมจากจีนมาลง
น้ำโขงอ่ะขึ้นน้ำโขงปั๊บขึ้นรถสองแถวจากหนองคาย
น้ำโขง ตรง อ๋อดอกไทร
ใช่มาขึ้นอยู่บขส.แล้วก็ต่อรถมา
ปิดไฟแดงเลย
ติดไฟแดงอยู่ช่วงความทำถนนน่ะ
อ๋อลงเงิน
อ๋อ
โอเคนี่
โอเค
ที่มาที่ไปของหอยนะครับผม
ใช่
โอเค
แดกได้ไหมเนี่ยสรุปกูจะแดกได้ไหมเนี่ย
เอาลองชิมดูลองชิมดู
นี่ครับหอยนางรมครับ ตัวใหญ่ๆเลยอันนี้เนื่องในโอกาสอะไรเนี่ย
อันนี้ฉลอง200วิว
200วิว
แต่มีที่เด็ดมีที่เด็ดกว่านี้เดี๋ยวพาไปดู
มี ทีเด็ดด้วย
แต่อันนี้ต้องกินนะมันเป็นแบบคัดพิเศษนะแบบนี้
กินทั้งเปลือกไม่ได้อ่ะกินทั้งเปลือกอยู่มันต้องกินทั้งเปลือกอยู่
เหรอ
กินทั้งเปลือก มันต้องรักกูอย่างนั้น หายแล้วกูว่าแล้วไงสุดท้ายแม่งเรียกกูมากินมาแกล้งกู
วาซาบิสดนะครับ เอาเดี๋ยวพาไปดูที่เด็ดของตรงนี้มาดู
เดี๋ยว
ตามมาคิดว่าเป็นอะไร
กูอ่ะคิดว่า
คิดว่าเป็นอะไร
หอยกินนี่อ่ะ หอยแมงภู่อ่ะไม่ใช่กินออกเหมือนทะเล
มะพร้าวพี่มะพร้าว
เปิดเลยนะ
ว้า
โอ้โห
ว
สุดนะครับ
ทุเรียนทอด
ฉลอง200วิว
โอ้โห แม่ง200วิวดูกล้องมาดูใกล้ๆปูลัสก้า
ปูลาสก้าครับ lobster ครับ
โอ้โหนี่200วิวขนาดนี้
นี่เลยนี่เลย
โอ้โหตัวบิ๊กๆเลยอุ้ยโคตรร้อนเลย
อันนี้ให้ดูปลาตะเพียนนะครับผม
ไม่ใช่
นี่ครับดูกล้ามมัน
รับรองว่ากูถือนี่ไปสาวกรี๊ด
ทำไม
ตามฝู สาวๆชอบไง แล้วก็เดี๋ยวโรยซีฟู้ด
เอาแล้วกินคนเดียวทีนี้
โคตรนุ่มอ่ะ
แบบเนื้อเน้นๆน่ะ
นี่นะครับนี่เนื้อ
นี่เป็นเนื้อเลยฉลองชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยชนฉลอง200วิวเอาช
200 วิวชนนี่
น
อุ้ยขาแชมเปญ
โอ้เนื้อมันนุ่มมากอ่ะมันหวานนะแบบรสชาติที่แบบเนี่ยเดี๋ยวลองมาดูนี่ล็อบสเตอร์ ดูข้างใน โอ้โห ดูครับ อันนี้เนื้อแน่นๆนะครับ
เดี๋ยวต้องตัดเลยเนี่ย
โอ้โหมันสุดยอดจริง200วิวครับ
ใช้กรรไกรแกะออกตัดออก
สุดจริง กราบสวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับผม โอ้ยมีญาติมาครับผม
มีญาติมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาพอดีเลยเฮ้ยจังหวะพอดีเลยครับ
เอ้ย
ดีมาก
อันไหนอร่อยกว่าเนื้อปูกับเนื้อล็อบสเตอร์
สำหรับผมนะ ถ้าเนื้อกุ้งมันจะไม่เหมือนกุ้ง
เนื้อกุ้งมันจะไม่เหมือนกุ้ง
เนื้อแบบนี้ ใช่
เนื้อมันไม่เหมือนกุ้งเหมือนกุ้งเล็กนะ
ใช่เนื้อมันจะเนื้
ชิม
อตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับกุ้งที่เรากินทั่วไป
แข็งกว่านิดนึงใช่ไหม
ใช่มันจะแข็งๆอันนั้นจะนุ่มกว่าแต่ถ้าพูดถึงปูอร่อยกว่าเนาะ
ใช่ปูอร่อยกว่า
ปูอร่อยกว่าปูลาก้าอร่อยกว่าก็อันนี้ฉลอง200วิว200วิวกินขนาดนี้กินแบบเนี้ย
ก็เลยรีวิวเนื้อปู
ใช่คือไม่ได้รีวิวนี่คือฉลองกันกินเฉยๆ
ไม่บอกฉลองไม่
200 วิวคือซื้อมากินเฉยๆเหมือนบ้านเหลือๆอะไรอย่างเงี้ย
รีวิวด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับผมฉลองครบ200วิวนะครับ
ครับผม
200วิวนะครับผม
ทำให้ผมได้กินเนื้อปูในวันนี้นะครับ
ปูลาก้า
ขอบคุณมากครับดูบ่อยๆนะครับผมจะได้กินของดีๆแบบนี้นะครับ
โอเค
ครับผมเดี๋ยวนั่งกินกันดีกว่าครับผม
ได้
มาเร็ว
ใครอยากเห็นพี่วุฒิเมาเหล้ากด1ครับผม
นี่ครับผมนี่ครับเพื่อนๆ นี่ครับ เพื่อนเห็นไหมครับดูครับนี่ครับมันดูครับ
นี่เนี่ยผมว่าจะเลี้ยงกุ้งฝอยขนาดนี้
มันไม่ฝอยอ่ะขนาดนี้มันคือไม่ฝอยแล้ว
สด แบบเลย สุดจัดหลักพริก
ไหน
เราไม่เชื่อนี่
จิกโว้ย อันนี้แบบสดๆ
เลี้ยงใส่เดียวเดียว
ขออะไร เป็นหมด
ขาดมาโดนเงี้ยไม่รู้
ใช่
เนื้อเน้น
นี่ครับ ข้างล่างเป็นมันนะครับ ข้างล่างเป็นมันโอ้โหดูครับเพื่อนๆแบบว่าสุดจริงๆครับดูดิ โอ้โหนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เดี๋ยวขอตัวนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับผมก็ฉลองอย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะครับแล้วอยากให้พวกผมทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็พวกเราไปก่อนนะครับผมแยกย้าย
บ๊ายบาย
When you get older, your wild heart will live for younger days. Think of me if ever you're afraid.